สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิชาภาษาฝรั่งเศสค่ะอีกเช่นเคย เนื้อหาวันนี้นะคะไม่ยากเหมือนเดิมนะคะ จะพูดทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ คือได้ใช้จริงแน่นอนนะคะ จบคลิปปุ๊บเอาไปใช้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวบอกก่อนเนาะอย่างวันนี้เนี่ยก็คือทุกคนอาจจะเคยทุกคนเคยเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องของประโยคคำสั่งใช่ไหมคะก็คือสอนไปแล้วเนาะใครยังไม่เคยเรียนหรือเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ลองย้อนไปดูก็ได้นะคะ ประโยคคำสั่ง แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ประโยคคำสั่งแต่ก็คล้ายๆเนาะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องของการแสดงการบังคับ เวลาเราจะบังคับใครให้ทำอะไรเงี้ยค่ะ คือคล้ายๆประโยคคำสั่งนั่นแหละคือถ้าพูดภาษาไทยอาจจะเหมือนเป็นคำสั่ง แต่เอาจริงแล้วก็คือเป็นลักษณะของการบังคับว่าต้องทำอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะทีนี้เดี๋ยวเขียนหัวข้อก่อนแป๊บนึงนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ exprimer นะคะ exprimer คือการแสดงใช่ไหมคะexprimer l'obligation นะคะก็คือการบังคับนะคะ วันนี้จะพูดถึงการบังคับเดี๋ยวจะบอกฟอร์มให้ทุกคนอาจจะอ๋อรู้แล้วว่าเรื่องอะไรนะคะทีนี้ฟอร์มก็จะมีอยู่2ฟอร์มก็คือ วันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ obligation ใช่ไหมคะ ทุกคนเคยได้ยิน verbe เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพอดีวันนี้ สถานที่เปลี่ยนก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยคุ้นexprimer l'obligation อันแรกก็คือ verbe falloir ใช่ไหมคะ verbe falloir อาจจะยังนึกไม่ออก ทีนี้ถ้าพูดบอกว่า verbe falloir ก็คือ il faut ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้แน่นอนว่า il faut ใช่ไหมคะ il faut แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะต้องทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าil faut écouter il faut travailler il faut อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ ทีนี้อันนี้แหละค่ะคือประโยคบังคับนะคะ verbe คือ verbe falloir นะคะคือ verbe falloir กระจายได้แค่ประธานเดียวนะคะทุกคนกระจายได้แค่ประธาน il เท่านั้นนะคะ แล้วก็แตกออกมาว่า il faut โครงสร้างก็คือ il faut นะคะ il faut บวก infinitif นะคะก็คือ il faut แล้วตามด้วย infinitif นะคะอันนี้คือการบังคับ นะคะ ทีนี้เขียนให้นิดนึง วันนี้จะสอน2 verbe นะคะ เดี๋ยวทุกคนดูก่อนเนาะ อย่างวันนี้เนี่ยจะเจอ verbe falloir นะคะจะเจอ verbe falloir แล้วก็จะเจอ verbe devoir นะคะ แต่ verbe devoir ทำไมคะกระจายได้ทั้ง8ประธานโอเคไหมคะทุกคนเคยกระจายแน่นอนเป็น verbe กลุ่มที่2หรือเปล่าไม่ใช่นะคะลงท้ายด้วย er แต่เป็น verbe กลุ่มที่3นะคะก็คือกระจายเอานะคะจำเอาเดี๋ยวมาดูกันเนาะแต่สำหรับกระดาษแผ่นเนี้ยที่จะพูดถึง verbe falloir ก่อนก็คือกระจาย il faut บวก infinitif แปลว่าจะต้อง devoir ก็แปลว่าจะต้องเหมือนกันแต่ว่ากระจายได้กี่ประธานคะ8ประธานนะคะถามว่าโครงสร้างเหมือนกันไหมโครงสร้างเหมือนกันนะคะอาซี่เขียนให้ก่อนเลยเนาะโครงสร้างก็คือ verbe devoir แล้วตามด้วย infinitif เหมือนกันนะคะเอาแล้วความต่างคืออะไรคะใช่ไหมคะความต่างคืออะไรเขียนไว้ให้ก่อนก็ได้สมมุติว่า ไม่สมมุติแล้วกันก็คือเป็นเรื่องของการ obligation ใช่ไหมคะ สำหรับ verbe falloir จะเป็น l'obligation impersonnelle นะคะแล้วก็อันที่2 verbe devoir จะเป็น เหมือนกัน l'obligation นะคะแต่ว่าเป็น personnel ความต่างคืออะไร นะคะความต่างก็คือถ้าพูดคร่าวๆก็คือ การใช้ verbe falloir อย่างเงี้ยเนี่ยข้างบนเนี่ย il faut ก็คือเป็นการบังคับแบบไม่ได้เจาะจงใครใช่ไหมคะเหมือนสั่งไปเลยเหมือนเวลาเราขับรถแล้วเราเจอป้ายว่าห้ามเลี้ยวนะ อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าต้องเลี้ยวนะใช่ไหมคะเป็นลักษณะของการบังคับใครก็ได้ทุกคนเนี่ยค่ะส่วน devoir ก็คือเราบังคับแบบเจาะจงคนไปเลยใช่ไหมคะเพราะเรากระจายได้8ประธานเหมือนเราอาจจะพูดกับ เพื่อนเราก็ได้ว่าหรืออาจจะพูดกับลูกเนี่ยค่ะว่า tu dois manger เธอต้องกินนะอย่างเงี้ยโอเคไหมคะอันนี้พูดไปก่อนอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะไม่เป็นไรนี่อธิบายคร่าวๆนะคะยังไม่ต้องไปซีเรียสตรงคำอธิบายนะคะไม่อยากให้ซีเรียสตรงนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างถ้าเห็นตัวอย่างปุ๊บคือทำได้เลยจบนะคะไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้แต่ว่า บอกให้ไว้ก่อนนะคะจะได้แบบ รู้ที่มาที่ไปแล้วกันเนาะทีนี้สำหรับกระดาษแผ่นนี้เอาของ verbe falloir ก่อนนะคะอย่างที่บอกว่ากระจายได้แค่ประธานเดียวก็คือประธาน il ใช่ไหมคะil ก็ใส่ไปเลย il faut นะคะอย่างที่บอกตามด้วย infinitif ถ้าตามด้วย infinitif ก็คือใครรู้ verbe อะไรเยอะก็ ใส่ไปเลยถูกไหมคะก็กระจายไปเลยอย่างที่ซี่บอกถ้าเกิดว่าคลัง verbe เยอะคลัง คำศัพท์เยอะใช่ไหมคะมันก็จะง่ายสมมติเริ่มให้นะคะ il faut ใช่ไหมคะ infinitif เป็นลักษณะของการห้ามเราจะห้ามอะไรดีใช่ไหมคะ เป็นการบังคับละกันบังคับใช่ไหมคะบังคับให้ทำอะไรil faut ก็เป็น il faut ยกตัวอย่างเช่น il faut protéger l'environnement อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมคะจบ il faut protéger l'environnement ก็คือทำไมคะ จะต้องหรือจำเป็นต้องที่จะป้องกันสิ่งแวดล้อมนะก็คือเหมือนป้องกันสิ่งแวดล้อมก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะ หรือ เราอาจจะพูดอันนี้อาจจะพูดกับ นักเรียนก็ได้หรือพูดกับใครก็ได้ใช่ไหมคะเวลาเราแบบเรามีนัดกันอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะบอกว่า il faut อันนี้จะเปลี่ยนสีปากกาให้ก่อนเนาะเห็นชัดๆ il faut แล้วตามด้วย infinitif ใช่ไหมคะ il faut arriver เห็นไหมคะจำเป็นที่ต้องมาถึงยังไงดี à l'heure เห็นไหมคะ Il faut arriver à l'heure จำเป็นที่จะต้องมาให้ตรงเวลานะ อย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ หรือ ลองฝึกแต่งไปด้วยกันเรื่อยๆเนาะ Il faut เป็นลักษณะการบังคับไหมคะ Il faut ranger vos affaires ค่ะ ใช่ไหมคะ อาจจะเห็นแบบห้องรกก็บอกไปเลยว่า il faut ranger vos affaires แบบ ranger แปลว่าจัดนะคะ vos affaires ก็คือพวกสัมภาระของพวกคุณอะไรเงี้ยค่ะ il faut ranger vos affaires ใช่ไหมคะ หรือทีนี้เอาประโยคยาวขึ้นก็ได้ให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นอยู่ดีๆจะพูด il faut il faut อย่างเดียวเลยเหรอ มันก็มีประโยคหน้าประโยค อะไรเกริ่นนำมาก่อนก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นจะเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีเดียวไปเลยเนาะจะได้ตอนนี้ทุกคนรู้โครงสร้างแล้วเห็นไหมคะ il faut บวก protéger นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าpour avoir une bonne note ใช่ไหมคะpour avoir une bonne note ขอไม่เขียนต่อนะคะ จะขอเขียนข้างล่างเอาเนาะ pour avoir une bonne note il faut étudier เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคนี้นะคะ Pour avoir une bonne note il faut étudier ก็คือเพื่อที่จะให้มีคะแนนที่ดีใช่ไหมคะจำเป็นต้องเรียนหนังสือก็คือจำเป็นต้องตั้งใจเรียนหนังสือก็แปลได้หมดนะคะโอเคไหมเอ่ยเห็นไหมคะหรืออีกสักประโยคนึง Pour être heureux heureux แปลว่าอะไรคะเพิ่งสอนไปเมื่อคลิปที่ผ่านมามีความสุขใช่ไหมคะเป็น adjective เห็นไหมคะ pour être heureux ก็บอกไปเลยว่า il faut ตามด้วย infinitif นะคะ infinitif ใครเยอะก็ได้เปรียบไปเลยโอเคไหมคะil faut avoir des amis จบเห็นไหมคะ pour être heureux il faut avoir des amis เพื่อที่จะมีความสุขใช่ไหมคะจำเป็นต้องที่จะต้องมีเพื่อน แค่นี้ค่ะเห็นไหมคะเพื่อที่จะมีความสุขจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนนะใช่ไหมคะจะได้ไม่เหงาอะไรประมาณเนี้ยโอเคยังคะเห็นภาพไหมคะก็คือแค่อะไรคะ il faut ตามด้วย infinitif il faut ตามด้วย infinitif il faut ตามด้วย infinitif เห็นไหมคะแล้วก็ pour avoir une bonne note il faut ใช่ไหมคะตามด้วย infinitif ใช่ไหมคะ pour être heureux il faut avoir des amis ตามด้วย infinitif จบเห็นไหมคะง่ายๆได้แล้ว ทีนี้ถามว่าแล้วทำเป็นปฏิเสธได้ไหมทำได้เหมือนกันนะคะทำได้เหมือนกันก็คือทำไมคะเอา ne pas คร่อม verbe ไปเลยเห็นไหมคะคร่อม verbe ไปเลยแต่ที่จะแต่งแยกให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแบ่งเขตพื้นที่แป๊บหนึ่งเนาะ ความจริงเนี่ยเอาประโยคต่อไปเนี่ยค่ะ แต่งได้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวซี่จะแต่งประโยคแยกให้ดูก่อน แต่นี่สมมุติลองแต่งให้ดูนะคะ เอาประโยคเดิมก่อนเนาะ สมมุติถ้าบอกว่า il faut protéger l'environnement จำเป็นที่จะต้อง ปกป้อง สิ่งแวดล้อมนะ เราก็อาจจะใส่ไปเลย ne pas il ne faut pas protéger l'environnement ไม่จำเป็นที่จะต้องปกป้องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะก็คือเอา ne pas ใส่เข้าไปเลย แต่มันไม่เพราะเนาะความหมายมันไม่โอเคซิเลยไม่เอาละกันอ่ะทีนี้ แต่งให้ดูใหม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างอันเนี้ยเนี่ยบอกว่า il faut arriver à l'heure จำเป็นที่จะต้องมาถึงตรงเวลานะ ใช่ไหมคะ เราอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้ว่า il อันนี้ใส่ปากกาแดงก่อนเนาะอ่ะ il ne faut pas เห็นไหมคะ ne pas comme verbe il ne faut pas แล้วก็ตามด้วย infinitif ปกตินะคะ เหมือนเดิม il ne faut pas arriver en retard เห็นไหมคะ ก็พูดง่ายก็คือว่าห้ามมาถึงสายเงี้ยค่ะ il ne faut pas ก็คือแปลว่าห้ามนั่นแหละใช่ไหมคะเป็นการแสดงการบังคับว่าห้าม ห้ามมาถึงช้านะ อย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆอ่ะหรืออันนี้เราอาจป้ายอย่างอันนี้อาจจะเป็นป้ายก็ได้ป้ายที่เราเจอในตามสถานสาธารณะใช่ไหมคะอาจจะเจอคำว่า il ne faut pas fumer จบ fumer เป็น verb เห็นไหมคะเป็น infinitif แปลว่าอะไรคะแปลว่าสูบบุหรี่ใช่ไหมคะสูบบุหรี่ก็เป็น il ne faut pas fumer ก็คือห้ามสูบบุหรี่เราอาจจะเจอป้ายนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเป็นป้ายแบบ สถานที่สาธารณะเนาะอ่ะไม่รู้วาดเหมือนเปล่าอ่ะเห็นไหมคะบุหรี่อันนี้เป็นควันขึ้นชุยแล้วเราก็จะเจอ ใช่ไหมคะแบบว่าปึ๊บอย่างเงี้ยโอเคไหมคะil ne faut pas fumer ก็คือ il faut เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะทุกคนอาจจะบอกว่าเอาก็ไหนว่าเป็น impersonnel ไม่ใช่หรอใช่ไหมคะก็คือไม่ได้ระบุเจาะจงใครเป็นใครก็ได้ก็ใช่ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเจอป้ายใช่ไหมคะตามป้ายสัญลักษณ์ นั่นนู่นนี่แต่ว่าถามว่าเราก็ใช้พูดกับคนตรงๆเลยก็ได้ พูดกับแบบคนต่อหน้าเราเราก็พูดได้เหมือนกันเนี่ยค่ะเหมือนเราสมมติเราอาจจะสอนลูกเราอย่างเงี้ยค่ะ pour avoir สมมติสอนนักเรียนก็ได้อะ pour avoir une bonne note il faut étudier พูดอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็น verbe devoir เข้ามาก็ได้ pour avoir une bonne note tu dois étudier อย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ได้หมายความว่าถ้าใช้ il faut จะต้องเป็นลักษณะอ๋อไปพูดแบบไม่ได้เจาะจงใครไม่ใช่นะคะได้เหมือนกันแต่นี่เราคือแยกให้เห็นความต่างแต่สุดท้ายแล้วก็คือทั้งสองตัวเนี้ย ใช้ได้กับในชีวิตประจำวันของเราปกติที่เราจะคุยกับคู่สนทนาก็ได้เนาะโอเคไหมคะตรงนี้ไม่งงแล้วเนาะเลยไม่ค่อยอยากจะแบบ ให้เห็นความแตกต่างเลยแต่สุดท้ายแล้วก็คือมันแตกต่างนั่นแหละแต่ใช้ยังไงก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ผิดเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวดูประโยคตัวอย่างต่อไปอีกสักหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดู devoir กันนะคะอ่ะ ประโยคต่อไปที่จะปากกาแท่งเดียวแล้วนะคะ เพื่อไม่ต้องเห็นความต่างแล้วเนาะให้ทุกคนแบบชินไปเลยเนียนไปเลยนะคะ จะต้องแบบ รู้แล้วว่าประโยคประมาณไหนนะคะก็เป็นอาจจะเป็น il ne faut เห็นไหมคะ il ne faut pas ท่องให้คล่องนะคะ il ne faut pas ตามด้วยอะไรคะ infinitif อะไรก็ได้อ่ะ il ne faut pas entrer ใช่ไหมคะ il ne faut pas entrer ห้ามเข้ามาอ่ะ หรืออาจจะเป็นอันนี้อาจจะเห็น ตาม ถนนหนทางก็ได้ il ne faut pas dépasser แปลว่าอะไรเอ่ย dépasser แปลว่าแซงนะคะ เหมือนขับรถแซงกันนี่ค่ะ ก็คือห้ามแซงใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นil ne faut pas parquer ทำไมคะ ห้าม จอดรถนะคะ หรืออาจจะเจออะไรอีก il ne faut pas monter ก็ได้ monter ที่แปลว่าขึ้นนะคะ monter sur la table อันนี้เราอาจจะบอกลูกๆเราก็ได้ il ne faut pas monter sur la table อย่าขึ้นมาบนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ สรุปก็คือง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ก็คือ เห็นไหมคะ verbe falloir คือ verbe falloir แปลว่าจะต้องนะคะ หรือว่าจำเป็นต้อง ซึ่งกระจายได้แค่ประธานเดียวคือ il faut แล้วโครงสร้างก็คือ il faut บวก infinitif นะคะ ซึ่งประโยคนี้ทุกคนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เดี๋ยวเรียนปุ๊บเอาไปพูดเลย พูดกับใครก็ได้นะคะ il faut แล้วก็ตามด้วย infinitif infinitif เชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ infinitif ก็คือกริยาเต็มไปหมดนะคะ ก็พูดไปเลยอยากพูดเลยพูดไปเลยนะคะ เป็นการบังคับเป็นการแสดงการบังคับว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ หรืออาจจะแบบ ทำเป็น ปฏิเสธก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือแบบอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ มันไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าการบังคับเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เป็นการสั่งใช่ไหมเป็นการบังคับแบบอาจจะเป็นลักษณะการสอนก็ได้เห็นไหมคะอันนี้มันก็เหมือนเป็นการสอนว่าแบบถ้าเธออยากจะมีคะแนนที่ดีเธอก็ต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะหรือว่าเออเนี่ยถ้าไม่อยากสุขภาพเสียนะเธอก็ห้ามสูบบุหรี่อะไรเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งไปมองเป็นภาษาไทยว่าอ๋อการบังคับคือการแบบ <laughs> ว่าเหมือนเป็นการสั่งไม่ใช่นะคะ ถึงบอกว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยเรียนเสร็จปุ๊บเอาไปฝึกเลยนะคะอ่ะทีนี้ตรงนี้ทุกคนได้แล้วนะคะ จดเลยเนาะก็เดี๋ยวกด pause ไว้แล้วจดต่อไปที่จะมาสอน devoir เหมือนกันนะคะ verbe devoir ก็บวก infinitif ความจริงเนี่ยใช้ infinitif ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แค่กระจาย verbe แต่ว่าเดี๋ยวจะสอนเอารูปประโยคใหม่ๆให้ดูเนาะอ่ะงั้นขอเปลี่ยนเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ต่อไปนะคะก็จะเป็น Verbe devoir เดี๋ยวนะคะ verbe devoir แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะต้องนะคะ เป็น verbe กลุ่มที่ 3นะคะ กระดาษตกไม่เป็นไรอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ verbe devoir แปลว่าเป็น verbe กลุ่มที่3นะคะ แปลว่าจะต้องก็คือจำเอานะคะ แล้วก็โครงสร้างก็คือบวกนะคะ verbe devoir บวก infinitif เดี๋ยวนะคะทุกคน โอเค verbe devoir บวก infinitif นะคะ แปลว่าจะต้องนะคะ โอเค เมื่อกี้อยู่ด้านหน้านั้นแล้วเนาะที่จดลงไปอ่ะ นี่คือโครงสร้างนะคะ ทีนี้เราก็มากระจาย verbe กันเป็นการทวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวซี่กระจาย verbe ให้ดูเนาะ ก็ฝึกอ่านตามเลยนะคะ Je dois นะคะ tu dois นะคะ il elle doit นะคะ nous devons vous นะคะ devez il อันนี้ขอประธานรวดเดียวไปเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ il elle doivent นะคะ จบ นี่ตัว O นะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนอ่านไม่ออก คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ฝึกกระจาย verbe ก่อนฝึกอ่านก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคนะคะ อ่านตามเลยนะคะ Répétez après moi. Je dois, tu dois, il doit, elle doit, nous devons, vous devez, ils doivent, elles doivent นะคะ จบถ้ายังฝึกถ้ายังอ่านไม่คล่องก็ย้อนคลิปละกันเนาะได้แล้วนะคะ ทีนี้ verbe devoir บวก infinitif นะคะอ่ะเช่นอะไร je dois ฉันจะต้องทำไมดีล่ะอ่ะอาจจะบอกว่า je dois prendre เห็นไหมคะ เป็น infinitif นะคะ mon petit déjeuner เห็นไหมคะ Je dois prendre mon petit déjeuner ใช่ไหมคะ ก็คือทำไมคะ ฉันจะต้องกินอาหารเช้าอยากจะแต่งให้ยาวขึ้นก็ได้ก็อาจจะบอกว่า pour อะไรดีเอ่ย pour être en forme เพื่อที่จะให้มีร่างกายที่แข็งแรงเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่า tu dois apprendre เรียนหนังสือก็ได้ใช่ไหมคะ tu dois apprendre le français เห็นไหมคะ tu dois apprendre le français avec อย่างนี้ก็ได้avec ครูนะคะครูซี่นะคะอย่างนี้ยังไงดี sur เราก็พยายามแบบค่อยๆเพิ่มประโยคไปสำหรับมือใหม่นะคะ แบบว่าเพิ่งฝึกก็เรียงประโยคง่ายๆ ไม่ต้องยากค่ะ sur อะไรดีYouTube ใช่ไหมคะ YouTube ยาวเข้าไปอีก tous les jours นี่ tous les jours นะคะ เห็นไหมคะ Tu dois apprendre le français avec Cruci sur YouTube tous les jours แปลว่าอะไรคะ เธอจะต้องเรียนฝรั่งเศสนะคะ กับครูซี่เนี่ยทาง YouTube ทุกวัน เห็นไหมคะก็ได้แล้วง่ายๆ จบ เห็นไหมคะ ประโยคยาวด้วย ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ค่อยๆเพิ่มอะไรเข้าไปเข้าไปก็ได้ ต่อไป il elle doit อะไรดีเอ่ย
ต่อนะคะพอดีคลิปมันหลุดนะคะก็เลยอันนี้สอนต่อเลยเนาะอ่ะเมื่อกี้มันหลุดนิดนึงขอโทษค่ะอ่ะ il elle doit étudier นะคะ ต่อไปเลย plus ก็ได้อ่ะ il doit étudier plus นะคะ pour réussir sa vie เดี๋ยวนะคะพอดีขอเร่งนิดนึงพอดีมีธุระต่อนะคะอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวมีแขกอ่ะ Il doit étudier plus pour réussir sa vie เขาจะต้องเรียนหนังสือเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้หนักขึ้นก็ได้เพื่อที่จะประสบผลความสำเร็จในชีวิตอ่ะต่อเลยนะคะ Nous devons nettoyer ก็ได้ la table โอเคค่ะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มีแขกก็เลย กดคลิปปิดไปครั้งที่2นะคะอ่ะต่อ nous devons nettoyer la table ใช่ไหมคะความจริงแค่นี้มันก็จบประโยคแล้ว Nous devons nettoyer la table พวกเราจะต้องเช็ดโต๊ะใช่ไหมคะ แต่เราก็จะสามารถเพิ่มประโยคให้ยาวเข้าไปได้อีกก็ได้นะคะอ่ะแต่ความจริงจบประโยคแค่นี้มันก็ได้ใจความใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครแบบอยากฝึกแต่งประโยคยาวๆเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปเป็น après อย่างนี้ก็ได้นะคะ après le dîner จบ เห็นไหมคะ Nous devons nettoyer la table après le dîner ก็คือพวกเราจะต้องเช็ดโต๊ะหลังจากอาหารเย็นเงี้ยใช่ไหมคะประโยคก็ยาวขึ้นเนาะนี่เป็นการฝึกแต่งประโยคอ่ะต่อไป vous devez ก็หาinfinitif มาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วแต่เลยvous devez อันนี้เราอาจจะเหมือนเราพูดกับลูกก็ได้ใช่ไหมคะอ่ะ vous devez faire นะคะอ่ะ พวกคุณจะต้องทำไมคะ faire les devoirs faire les devoirs avant d'aller อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะ avant d'aller au lit จบ พวกคุณจะต้องทำการบ้านใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปนอน นะคะตรงนี้ก็ได้เห็นไหมคะตรงนี้เสริมให้นิดนึง les devoirs ถ้าทุกคนเห็นจะเห็นว่ามันคล้ายกับ verbe ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเรียน verbe devoir เห็นไหมคะขอเขียนตรงนี้เนาะ verbe devoir เรากำลังเรียนอยู่ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจะต้อง แต่ถ้าเป็นคำนามนะคะ เป็นคำนาม le devoir เห็นไหมคะ เขียนเหมือนกันเลย แต่อันนี้แค่ทำเป็นพหูพจน์เฉยๆ ก็ทำเป็น les และเติม s นะคะ ก็คือมาจากคำว่า le devoir นั่นแหละ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าการบ้านนะคะ ถ้าเป็น verbe จะแปลว่าจะต้องเขียนเหมือนกันเลยนะคะเราก็ได้คำศัพท์ไปนะคะโอเค จบกลับมาที่ตรงนี้นะคะ Vous devez faire les devoirs avant d'aller au lit พวกคุณจะต้องเหมือนคุยกับลูกก็ได้ค่ะ พวกคุณจะต้องทำการบ้าน ให้เสร็จก่อนนะก่อนที่จะไปนอนใช่ไหมคะต่อไปประโยคสุดท้าย il elle นะคะ doivent ils doivent นี้ก็ได้porter L'uniforme au collège นะคะ จบ เห็นไหมคะ Ils doivent porter l'uniforme au collège นะคะ ก็คือพวกเขาจะต้องสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะ สำหรับของโรงเรียนใช่ไหมคะ เพื่อไปโรงเรียน เห็นไหมคะ อันนี้ก็ได้แล้วนี่เป็น verbe devoir นะคะ ก็คือจะต้องทำอะไรเป็นการ exprimer l'obligation ก็คือการแสดงถึงการบังคับให้ทำอะไรใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ก็ verbe devoir บวก infinitif verbe devoir บวก infinitif อันนี้ก็ infinitif เห็นไหมคะ นี่ก็ infinitif infinitif แล้วก็ infinitif นะคะ ก็คือถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยก็ฝึกเอาประโยคสั้นๆก่อนก็ได้ แต่ถ้าแบบเริ่มแต่งประโยคเก่งแล้วก็ค่อยๆยืดประโยคออกไปแบบนี้ค่ะ ค่อยๆยืดอะไรไปก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราแต่งประโยคเก่งขึ้นเนาะ โอเคเมื่อคำแปลน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เป็นว่าเรื่องวันนี้ที่เรียนอ่ะขอย้อนนิดนึงเนาะก่อนจากกันเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆก็คือวันนี้เนี่ยเรื่องที่เรียนก็คือ หัวเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องเดียวก็คือการแสดงการบังคับใช่ไหมคะฟังดีๆนะคะ ก็คือการแสดงการบังคับบังคับให้ทำอะไรเราเรียนใจความเนี่ยเรื่องเดียวแต่ว่าเราได้ถึง2 verbe ด้วยกันก็คือ verbe falloir แปลว่าจะต้องกระจายได้ตัวเดียวคือ il faut บวก infinitif หรือถ้าไม่ใช้อันนี้ก็จะใช้อันที่ 2 ก็ได้ก็คือ verbe devoir แปลว่าจะต้องกระจายตาม 8 ประธานเลยแล้วบวก infinitif รูปเหมือนกันเลยเห็นไหมคะง่ายๆ ก็คือเรียนเรื่องเดียวแต่เราได้ 2 โครงสร้างใช่ไหมคะก็อันนี้คือตัวอย่างที่เรียนกันไปแล้วเมื่อกี้เนาะแล้วก็ ล่าสุดตรงนี้เห็นไหมคะก็เดี๋ยวทุกคนก็กด pause แล้วก็กด จดลงไปนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ยินดีมาตอบมากๆเนาะโอเคนะคะ หรือว่าลองฝึกแต่งให้ซิดูก็ได้นะคะ ทั้ง 2 ประโยคทั้ง 2 โครงสร้างนี้ทุกคนลองแต่งแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้แล้วเดี๋ยวจะได้ช่วยตรวจให้นะคะโอเคนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ถ้าเกิดว่า ชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สอนเร็วไปสอนช้าไปนะคะ จะได้ปรับปรุง อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคลิปนะคะ อย่างที่บอกในทุกๆ ครั้งเนาะแล้วก็ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณ 7-8 วันนี้นะคะตั้งช่วงประมาณ 7-8 วันต่อจากนี้เนี่ยที่จะลงเรื่องประมาณอย่างนี้ค่ะหมายถึงว่าเป็นลักษณะเพื่อนำไปใช้แล้วก็สามารถแต่งประโยคได้สื่อสารได้จริงเนาะจะเป็นเรื่องที่ไม่ยาวมาก เพราะว่าพอดีว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะไม่สามารถลงไวยากรณ์ละเอียดได้เอาไว้เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยจะเริ่มลงไวยากรณ์ที่มันละเอียดมากขึ้น อาจจะเป็นtemps l'imparfait หรืออะไรเงี้ยเพราะเราเพิ่งเรียน passé composé ไปใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงเนี้ย7-8 วันเนี้ยจะขอลงเป็นแบบง่ายๆ แบบนี้ก่อน แต่ว่าก็คือได้นำไปใช้สื่อสารได้จริงเลยเห็นไหมคะอันนี้เราก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะโอเค หรือว่าถ้าอยากได้อะไรก็ลองมาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวจะก็คือจดไว้หมดนะคะ ว่าใครขออะไรไว้แล้วเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะโอเคขอบคุณที่ติดตามกันจนจบขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ